สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามาเบิง งัวนะพี่น้องของฝูงผู้ใหญ่จุฬานะครับพี่น้อง โอ้มันจะออกไม้ตัวเนี่ยนะครับพี่น้อง ม้วนแข็งแรงนะครับน่าจะได้ มือสองมือนี่บ่นะครับ ถือไม้ก็นะครับพี่น้องหามันห่วง อันตรายนะครับ นี่นะครับลูกบ้านแข็งแรงปานใดนะครับ สะดือยัง เปียกๆอยู่นะครับพี่น้องน่าจะได้มือ นะครับพี่น้อง หรือว่าสั่นกับมือขึ้นมือว่านนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ย ได้ตัวผู้ตัวแม่นะพี่น้องตัวผู้นะครับ โอ้ แข็งแรงนะครับพี่น้องไปเดี๋ยวพาไปเบิง อยู่ในฝูงนะครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ยินนะครับพี่น้อง คนเลี้ยงนะครับ คุยโทรศัพท์อยู่นะครับ สวัสดีครับ ครับ ขออนุญาตถ่ายวัวหน่อยครับ ผู้ใหญ่กับบุยูนะครับพี่น้องพี่เอกกับบุยูนะครับ กำลังเขาห่มนะครับพี่น้อง อู้แดดฮ้อนคักนะครับ อู้แดดร้อนมากเลยนะครับพี่
วันนี้ร้อนร้อนมา3-4 วันแล้ว
โอ้ หลบห่มก่อนนะครับ มาอยู่ตรงนี้ได้กี่วันแล้วครับพี่
วันละเกือบอาทิตย์เหมือนกัน
อ๋อเกือบอาทิตย์แล้วนะพี่น้อง ตรงนี้เป็น วัดเขาสาริกานะพี่น้อง อำเภอบ้านมีนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับ ได้ย้ายบ่อยไหมครับพี่ช่วงนี้
ก็ยังนะไม่ค่อยไม่บ่อยเท่าไหร่
พื้นที่ยังพอมีไหมครับพื้นที่การเลี้ยง
ก็ยังพอมีอยู่
ครับ
ก็มีทำเฉพาะตรงที่ไอ้พวกที่มัน นาติดคลองอ่ะ
ครับอ๋อเขาทำก่อน
ใกล้น้ำมันทำง่าย
อ๋อติดคลองเขาก็ทำ
นาไปไหนไกลๆคลองก็ยังไม่ค่อยทำพอมีเลี้ยง
ครับ ต้องรอหน้าฝนนะครับเพราะว่าฝนตกดีก็จริงนะครับแต่ยังไม่ใช่ฤดูกาล <laughs> ตกหายๆนะครับพี่น้อง พี่เลี้ยงกี่ปีแล้วครับ
ก็10 กว่าปีเลยนะฝูงเนี่ยกับผู้ใหญ่เนี่ย
อ๋อพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อยักษ์
อ๋อพี่ยักษ์นะครับพี่น้อง เลี้ยง10 กว่าปีแล้วนะครับก็คืออยู่กับผู้ใหญ่ตลอดเลย เป็นไงบ้างครับพี่อาชีพเลี้ยงวัว
ก็ดีนะถ้าคนใจไม่รักก็อยู่ยากกับงัว
อ๋อครับ
ผมมันต้องอยู่กับงัวตลอด
นี่นะครับ ครับ
คนใจไม่รักก็อยู่ยากอยู่กับงัว
ครับ
เพราะมันไม่มีวันหยุด
ครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์ต้องไปงัวตลอด
อ๋อ นี่นะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับพี่ยักษ์นะครับ <laughs> เลี้ยง10 กว่าปีของพี่มีกี่ตัวแล้วครับ
ผมเลี้ยงเอาเป็นเงินเดือน ไม่ได้เป็นงัว
อ๋อ ไม่ได้เอาเป็นวัวนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เดือนเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้7,000นะกินอยู่กับเขา
อ๋อ เดือนละ7,000นะครับพี่น้องกินอยู่กับผู้ใหญ่ทุกอย่างเลยนะครับ
เนี่ย
ก็ มีพิเศษมีอะไรก็ค่อยว่ากัน
ใช่ก็พอมีมั่ง
พอมีบ้างนะครับ
ถ้าช่วงเขากลับบ้านไปเนี่ยเขาอาจจะมีติปบ้าง
ครับ ครับ
500 200 300แล้วแต่
ครับผม ก็นี่นะครับพี่น้อง ก็เหลือนะครับ 7,000นี่ถ้าเรา เก็บก็คือ
ต้องรู้จักใช้ก็เหลือนะ
เหลือนะครับเพราะว่าค่ากับข้าวค่าอะไรก็
อะไรก็อยู่กับผู้ใหญ่
อยู่กับเจ้าของวัวหมดนะครับพี่น้อง เราก็มีหน้าที่ เลี้ยงวัวให้ดีนะครับ ช่วงไหนถือว่าลำบากสุดครับพี่
หน้าฝน
<laughs>
ไปทางไหนก็เจี๊ยกเจ้าของวัวอีกแล้วไปก็หน้าพังหมดแล้ว
อ๋อ ปัญหาใหญ่เลยนะครับ มีโรคกับเขาบ้างไหมครับ แถวนี้น่าจะยังไม่มีมา
ยังไม่เจอนะ
ฝูงนี้ยังไม่เจอ เพราะว่า
แต่เมื่อ 2-3 วันเนี่ยกรมปศุสัตว์ก็มาหาอยู่
อ๋อ เพราะว่ามันไม่เหมือนแถวอีสานนะครับวัวไล่ทุ่งก็คือ ไม่ได้เลี้ยงรวมกับเพื่อนนะครับแล้วก็ไม่ได้นำจากที่อื่นเข้ามา
เข้ามา
เลี้ยงแต่ของตัวเองนะครับ ก็เลย บ่ค่อยเจอโรคนะครับพี่น้อง
ไม่ค่อยเอาข้าวมามีแต่ออกไป
<laughs> มีแต่ขายออกนะครับ แล้วมีวัน พี่ มีถ้าเราจะกลับบ้านอย่างเงี้ยมีธุระอย่างเงี้ย
ก็บอกเขาได้
อ๋อกลับได้นะครับ โอ้มีงัวเป็นสัตว์ขึ้นพร้อมนะพี่น้อง ไหลโค้มกันอยู่นะครับ ก็มีถ้ามีธุระก็กลับได้นะครับ
ได้ ถ้าที่กว้างๆก็ พากลับได้
อ๋อมันเลี้ยงไม่เยอะนะครับตอนนี้เลี้ยงกันกี่คนครับพี่
4-5 คนนะ
ประมาณ5 คนนะครับ ก็ผู้ใหญ่ก็
ถ้ารวมตัวผู้ใหญ่ด้วยก็6
6นะครับ เงินเดือนก็แล้วแต่คน
แล้วแต่คนนะ
ใช่ไหมครับอยู่ที่ประสบการณ์นะครับ
ประสบการณ์ฝีมือ
ประสบการณ์ฝีมือนะครับพี่น้องมาใหม่ก็อาจจะ เริ่มต้นหน่อยก็มูนะครับพี่น้องคันเก่งแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น ก็คนที่เอาเป็นวัวก็มีใช่ไหมพี่
ได้ก็มี
อ๋อ
เอาเป็นงัวก็พื้นๆก็แม่นกติดกับงัวนางๆนี่นะ
ครับ เป็นปีเหรอครับ ปีละ
ปี
กี่ตัวครับ
สามตัว
3ตัวแม่ลูก
แม่ลูกงัวนางรุ่น
งัวนางอ๋องัวรุ่นๆประมาณนี้นะครับก็คือว่าไดนองนะครับพี่น้องก็น่าจะประมาณขวบนะครับ3ตัวนะครับพี่น้องก็ขึ้นอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยนะครับพี่น้อง
งัวมีน้องสองน้อง
ขั้นเก่งกะ
ถ้า พื้นๆเลยก็สามตัวถาเป็นงัวนะ
ค้รับ ครับ
ถ้าประสบการณ์ดีอะไรดีก็อาจจะได้มากกว่านั้น
อ๋อ เพราะ
ถ้าจำงัวได้หมดก็อาจจะได้ถึงกับสามแม่สามแม่สามลูก
ครับ แต่ก็ตามประสบการณ์นะครับพี่น้องก็ถ้าตีเป็นตังก็น่าจะไล่ๆกันนะครับ3ตัวต่อปี
ได้
ครับ
แพงเท่าไหร่
6-7 หมื่นนะครับพี่น้อง ก็พี่รู้จักคนที่เขาเลี้ยงรับจ้าง20 กว่าปีแล้วมีวัวเป็น100ตัวไหมครับ
ก็มีนะก็เพิ่งออกจากฝูงนี้ไปเลย
แกชื่ออะไรครับพี่
เขาชื่อชิดเชิญ
อ๋อแกเลี้ยงอยู่แถวไหนครับช่วงนี้พี่รู้ไหมครับ
ก็อยู่ทางเขื่อนอะไรอยู่ตรงบ้านเมียตรงเขาเรียกอะไรนะ ลืมชื่อ
อ๋อเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมไปติดตามให้ดูนะครับพี่น้อง มาเลี้ยงงัวนะครับพี่น้องรับจ้างนะครับ20 กว่าปีนะครับจนมีงัวเจ้าของนะครับ100 กว่าตัวนะครับ ว่าจะแยกออกไปนะครับ อ๋อเมื่อก่อนฝูงนี้ใหญ่นะครับแสดงว่าแกก็เพิ่งแยกไป
เพิ่งแยก
เมื่อก่อนเป็นพันนะรวมกันถึงไหมครับถึง
พันกว่าเมื่อก่อน
พันกว่านะครับ
นะ
แสดงว่าตอนอยู่เขื่อนก็ยังไม่ได้แยก เขื่อนปีที่แล้ว
ยัง เพิ่งมาแยกปีที่แล้วแหละ
อ๋อหลังจากออกจากเขื่อนมาหรือเปล่าครับ
ออกจากเขื่อน
อ๋อนะครับพี่น้องเพราะตอนนั้นผมไปถ่ายในเขื่อนหลายอีหลีนะพี่น้องพันกว่าตัวนะครับ อ๋อเดี๋ยวไปติดตามให้เบิ้งนะครับพี่น้องแกก็มาจากไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
มาเลี้ยงฝูงนี้ตั้งแต่งัวฝูงนี้มีแค่มัน100 กว่าตัวมา
ครับ
ตั้งแต่รุ่นพ่อเขาอะ
ครับ อ๋ออู้ดีนะครับพี่น้องสุดยอดเลยนะครับ โอ้เริ่มออกไปหากินอีกแล้วนะครับ ร้อนก็เข้าร่มอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
เข้าร่ม
เลี้ยง5 คนนะครับพี่น้อง6 คนกับเจ้าของนะครับ ก็ เวลาเรากลับบ้านกลับอะไรนี่ก็ มีคนมารับเหรอครับ
ก็สมัครก็ถ้าเขามั่งก็สมัครจะนั่งอเมริกาเหมือนกัน
อ๋อก็ไปส่งกันนะครับพี่น้องไปส่งกันทารถทาหยังนะครับแล้วก็กลับนะครับ
ง่ายกว่า ถ้ามีธุระเหตุด่วนจริงๆอย่าง พ่อแม่เสียเจ็บอะไรเงี้ยเขาอาจจะมารับ
อ๋อครับเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับพี่น้องหรือธุระด่วนนะครับพี่น้องก็มารับกันนะครับ โอ้นี่นะครับพี่น้องพ่อพันธุ์ ผู้ใดเคยถามว่ามีพ่อพันธุ์หลายตัวนะครับต่ำกันบ่นะครับเวลาขึ้นนะครับก็มีนะครับพี่น้องเป็นเรื่องปกตินะพี่นะ แต่มันก็ยอมกันแล้วก็เลิกกันไปนะ มันก็ไม่ได้ต่ำจนแบบหนักหนานะพี่น้อง
เมื่อก่อนมัน
พอยังเชิงกัน
มีเขาอะถ้ามันปิดกันจะเจ็บเยอะ
อ๋อเจ็บอันนี้ก็ขุดเขา
มันไม่มีเขามันก็แค่กระเจ็บก็ปิดกันไป
นะครับพี่น้องขุดเขาแล้วก็ ส้นกันกับบ่ค่อยเจ็บนะครับพี่น้อง รุ่นใหญ่ๆกันนะครับไล่ๆกันนะครับนี่ เดี๋ยวผมให้เบิ้งไกลๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับ พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับพี่น้อง ใช้กี่ตัวครับพี่พ่อ
ถึง5-6 ตัว
หา6ตัวนะพี่น้องฝูงนี่นะครับ เดี๋ยวมาให้เบิ้งนะพี่น้อง นี่นะครับ นำแม่สาวนะครับพี่น้อง ราคาช่วงนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับพี่ ราคาหัวนะพี่น้องราคาดีเลยนะพี่น้อง
ดีนะ ดีเป็นบางปี
บางปีนะครับแต่เราเลี้ยงก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับพี่นะ ขึ้นขึ้นลงลงนี่เราเห็นเป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่
เลี้ยงมา10 กว่าปีเนี่ยนะครับ ช่วง ถูกก็ซื้อเลี้ยง คนขายก็ขายน้อยหน่อยขายพออยู่ได้ ถ้าคน ช่วงวัวแพงนะครับ คน ก็แปลกนะครับคนซื้อมือใหม่เนี่ยจะเยอะนะครับช่วงปีไหนที่วัวแพงๆนะครับ คนขายก็จะรีบขายนะพี่น้องขายเพื่อเอาทุนไว้นะพี่นะช่วงได้ ก็ถือว่าเป็นช่วงโบนัสนะครับพี่น้อง
ถ้าคุณเข้าใจเรื่องงัวจริงๆก็ ช่วงราคาถูกง่ายจะซื้อตุนไว้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับ
ซื้อทิ้งไว้
เพราะมันขึ้นลงเป็น ประจำอยู่แล้วนะพี่นะ3 ปี
มากคนเรามันก็พอละพอราคาดีราคาแพงก็ซื้อกัน พอมันถูกแล้วก็ไม่เอากัน
มันแพงเพราะคนซื้อนี่แหละครับ <laughs> คนซื้อเยอะนี่แพงเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะพี่น้อง ย่ำว่าถูกนี่ขาย ย่ำว่าแพงนี่ซื้อนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือคนที่ไม่มั่นคงนะครับ ก็คือ เลี้ยงแป๊บๆเบื่อนะพี่น้อง แล้วก็ขายนะครับแต่ ส่วนมากนะครับคนที่เลี้ยงแบบทนๆเลี้ยงเป็นอาชีพนะพี่น้องช่วงขึ้นเพิ่นก็สิฟ้าวขายนะพี่น้องถือว่าเป็นช่วงโบนัสนะครับ ขายหลายนะครับพี่น้อง ช่วงงัวลงก็ขายหน่อยเพราะได้เลี้ยง ลูกน้องนะครับแล้วก็เลี้ยง ค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้องสำคัญกับพ่อนะครับ การกินกันอยู่ก็อยู่กับวัวเลยใช่ไหมพี่ อ๋อ นี่นะพี่น้องเริ่มออกไปแดดอีกแล้วนะครับ
ถือปีนี้ว่าหญ้าดีฝนดีช่วงต้นปี
ครับ
นาปีทุกปีเนี่ยโอ้โหแดงมองมาทางก็แดง
ช่วงนี้ถือว่าแรงอยู่ โมนะครับพี่น้อง
ปีนี้สบายไม่ค่อยเหนื่อยกัน
ถ้าหญ้าเยอะๆนี่ก็สบายนะครับทุ่งกว้างๆนะครับ อ๋ออันนี้เพิ่งคลอดเหรอครับพี่
ออกมาหลายวันแล้วลูกมันเซอะๆงับนมไม่ค่อยได้ต้องตับให้มันกิน
อ๋อ ก็เลยเสือกคลองไว้นะครับพี่น้อง
งัวฝูงใหญ่เดี๋ยวนี้ชักไม่ค่อยมีแล้วแหละ
หายากนะพี่นะฝูงใหญ่ๆตอนนี้เหลือกี่ฝูงครับพี่
มีของผู้ใหญ่ลาวของผู้ใหญ่สนแล้วก็ของป่าช้ำ
ครับ
นั่นชุมทางเมืองกาญสองฝูง
ครับแล้วก็ ลุงแชร์ก็เลี้ยงอยู่ไกลเพื่อนหน่อยนะครับ
โอ้แต่อยู่ไกลนั่งไกลงัวก็เยอะแต่งัวเขางัวไทย
ครับ เป็นวัวไทยไทยกลางนะครับพี่น้องกำลังพัฒนานะครับ
แต่เจ้านั้นผูกพันกว่าหลายปี มีมานาน
อะไรนะครับ อ๋อ แต่ฝูงลุงแชร์เนี่ยจะเป็นวัวแดงเยอะนะครับพี่น้อง
งัวแดง
เน้นวัวแดงนะครับเน้นสีนะครับตอนนี้อยู่ นครสวรรค์ นะครับย้ายไปแล้วนะพี่น้องย้ายจากปทุมไปแล้วนะครับ ฝูงนั้นก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะ ก็ไม่เคยเห็นตัวแล้วนะก็ได้ยินเกียรติศักดิ์อยู่
ครับ
บอกว่าเยอะ
เยอะนะครับพี่น้องผมเคยไปท้ายให้เบิ่งอยู่นะครับ มาแล้วมาแล้วนะพี่น้อง การย้ายวัวแต่ละครั้งเวลาไปดูพื้นที่นี่เราต้องดูอะไรบ้างครับพี่ เป็นหลัก
ที่พัก
ครับ
กับน้ำ
น้ำใช่ไหมครับสำคัญ
สำคัญน้ำ
ถ้าช่วงแล้งๆนี่หญ้าไม่ค่อยมีนี่ต้องดูน้ำเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
เป็นหลัก
อ๋อ ขาดน้ำไม่ได้เลย
น้ำไม่ได้
หญ้านี่ก็
มันคนเราอะไรหิวน้ำโอ้โห
ครับ หญ้านี่พอได้แทะได้เลียมก็ยังดีนะครับ แต่ว่าหญ้านี่ต้องงูเป็นหลักนะครับพี่น้อง ราคาดีนะครับ ก็ แบ่งกันรัดคนละฝ่ายใช่ไหมพี่ เข่าของนะครับพี่น้องเข่านะครับช่วงนี้ก็เป็นเข่านะครับเพิ่นวานนะครับ ไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพายางเบิงในบรรยากาศในทงนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้อง ไปพี่เดี๋ยวขออนุญาตเดินดูก่อนนะครับ
เอาเลยครับ
ไปนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวอีก คลิปต่อไปผมจะพายางในทงนะพี่น้อง แดดอู้ฮ้อนคักนะครับ เซามีแห้งแล้วนะครับพี่น้องไปนะครับ